แล้วแฟนคลับที่เข้ามาหาผมอะผมรู้สึกว่าเขาเข้ามาด้วยความที่เข้าใจตัวตนของเราจริงๆเนี่ยครับ
ค่ะ
มาด้วยความที่แบบ support ในสิ่งที่เราเป็นจริงๆผมผมคือไม่มีแฟนคลับ
อ๋อ
ผมไม่ค่อยเจอแฟนคลับบังคับหรือให้ผมแบบเป็นคนที่ไม่ได้เป็นตัวเองเนี่ยฮะอืมกลับกันคือแฟนคลับกลุ่มกลุ่มนี้คือพยายามอยากให้ผมเป็นตัวเองอ่ะอืม
ค่ะ อ๋อ
ให้ทำมีม
ใช่ให้ทำเองแบบอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ครับแต่คือผมรู้สึกได้ว่าแฟนคลับค่อนข้างจะเป็นห่วงผมว่าผมผมอึดอัดไหมผมเป็นตัวเองผมโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยผมว่าผมโชคดีมากๆที่มีแฟนคลับที่เข้าใจจริงๆเนี่ยครับแล้วก็สำหรับทุกคนที่สนับสนุนทั้งผมทั้งมาร์คหรือว่าซุงมาร์คหรือซีรีส์เรื่องเนี้ยคือผมรู้สึกว่าถ้าถ้าไม่รักกันจริงก็คงไม่สนับสนุนอืมผมรู้สึกว่าสิ่งสิ่งเหล่านี้มาจากสิ่งมาจากความรักของทุกคนจริงๆนะครับอันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมได้เลยค่ะเป็นน้องมาร์คค่ะดีใจมากๆเลยเพื่อนแฟนบอกว่าทุกผลงานที่มีมาร์คอยู่สนับสนุนแน่นอนค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับผมของของมาร์คนะฮะก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนจริงๆนะฮะที่
จ้ะ
ที่ให้การสนับสนุนมาร์คมาโดยตลอดรวมถึงสนับสนุนพี่ซุงด้วยนะครับสนับสนุนซีรีส์เรื่องนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะฮะที่ที่เรียกได้ว่าเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนให้ได้มีแรงสู้ต่อๆไปใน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 อนาคตด้วยก็ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งมากๆจากใจจริงๆนะครับก็ฝากพวกเราสองคนด้วย
จ้ะ
ครับผม
ครับ